สวัสดีครับ ผมนะครับมนตรีอีซูซุเมโทรโซเชียลคนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้มาคนเดียว รีวิวเน้นๆครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะถือกล้องไปด้วยแล้วก็รีวิวไปด้วยในวันนี้ครับ แนะนำก่อนครับ เจ้าตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังผมนะ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับ คือเจ้า Mu-X ของเรานั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็น Mu-X ตัว หนึ่งจุดเก้า Active ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เรามาดูกันเลยครับว่าเจ้าตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีอะไรที่โดดเด่นบ้างครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นครับ ขอแนะนำจุดเด่นของเจ้า Mu-X Active คันนี้ คือมีกระจังหน้าที่ไม่เหมือนใครครับในรุ่นของเขาสำหรับ Mu-X Active ครับ กระจังหน้าจะเป็นโทนสีดำแบบ สาม มิติด้วยกัน สาม มิติยังไงจะมีการเล่นเฉดสีทั้งหมด สาม สีนะครับ ในแต่ละส่วนของเขาครับ จะมีเฉดสีที่แตกต่างกัน ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจลองมาดูที่โชว์รูมของมนตรีเองได้นะครับ อยู่ที่ อีซูซุเมโทรสาขางามวงวาน นั่นเองครับ มาดูครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็น three tone มีความเป็นเอกลักษณ์เด่นเฉพาะ ต้องบอกกันนะครับว่าคันนี้รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอก เราเพิ่มไฟตัดหมอกให้ด้วย และน้องนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนอีกครับนี่ครับ น้องนะครับได้ใส่ล้อแม็กเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ ซึ่งล้อแม็กเดิมของเขานะครับ จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด ครับสำหรับตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด เป็น ที อี นะครับ สีดำด้านนะ หยอดเงินนะครับ อันนี้สีเงินนะครับ ไม่ใช่สีขาว ซึ่งเขาได้ใส่ยางโตโยครับ ยางโตโยนี้นะครับ มีความหนาคือ สองหกห้าทับหกศูนย์ นั่นเองครับ เห็นไหมครับ มีความสวยงามโดดเด่นมาก และน้องนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงนี่ครับ ปกติกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีดำล้วนนะครับ อ่า น้องเขาได้เพิ่มฟังก์ชันของกระจกพับไฟฟ้านะเป็นสีเดียวกับตัวรถและมีไฟด้านข้างให้ด้วย ที่สำคัญครับนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่น้องไม่เหมือนใครคือบันไดข้าง เขาจะมีเป็นความเป็นสีดำล้วนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันภายในกันครับ มาดูด้านหลังกันสักนิดนึงก่อนไปภายในครับสำหรับตัวนี้ครับนี่ครับ ไฟหลังเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ สปอยเลอร์ก็จะมีไฟเบรกให้ด้วย เราก็มาดูกันภายในกันครับว่าสำหรับเจ้าน้อง Mu-X Active สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง นี่ครับ มีการเพิ่มหน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว และเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ ซึ่งเบาะเดิมของเขานะครับ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังเป็นลวดลายเดียวกับตัวท็อปเลยครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เดินด้ายสีเงินครับ สวยงามมาก เพิ่มเจ้านี้ไปอีกครับ มัลติฟังก์ชันนั่นเอง และที่สำคัญครับ นี่เลยครับ แผงประตูด้านข้างก็มีการ เพิ่มในส่วนของคอนโซลด้านข้างเป็นหนังให้ด้วยเช่นเดียวกัน ดูตอนสองกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพิ่มความหรูหราสวยงามมากขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการ Mu-X Active นะครับ ในรถราคาย่อมเยาวที่ทุกคนนะครับ สามารถจับต้องได้แน่นอนครับนี่เรามาดูตอนหลังกันครับนี่ครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราคืนให้กับลูกค้านะครับนี่ที่ตกแต่งเพิ่มกันไปนะครับ เห็นไหมครับ มีความกว้างขวางมาก ถ้าเราพับเบาะลงมานะ เบาะเนี่ยสามารถรองรับได้ถึงเกือบ เก้าสิบ องศา เกือบเป็นแนวระนาบเลยครับ มีความกว้างมาก สามารถนอนได้เลยแหละ ถ้าทุกท่านนะไปแคมปิ้งนะครับ ปูผ้านอนได้สบายๆเลยนะครับ อยู่บนรถแบบนี้ ขยายช่องจัดเก็บเองก็กว้างและสะดวกสบายมากครับ ซึ่งเจ้า Mu-X คันนี้นะครับ มีพรม ห้า ดี ที่ลูกค้าเพิ่มเข้าไปด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้าน้อง Mu-X Active สีบรอนซ์เงินคันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมมนตรีขออนุญาตแนะนำเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ตามแฟนเพจของเรานั่นเองนะครับ ถ้ายังไงนะครับ รบกวนทุกท่านนะครับ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอะไรด้วยนะครับ ยังไงนะครับ คลิปหน้าเรามาดูแนวทางใหม่ๆกันเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้ผมมนตรีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ